ตัวเลขบนยางรถกอล์ฟบอกอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หากเรามีความรู้เบื้องต้นในการเลือกใช้ยางรถกอล์ฟจะเป็นผลดีต่อตัวรถและสมรรถนะในการขับขี่ของผู้ใช้งานในระยะยาวอีกด้วยนะคะ ยางรถกอล์ฟไฟฟ้าทั่วไปจะประกอบด้วย สอง ขนาดหลักๆ คือ หนึ่ง ขนาด แปด นิ้ว เป็นขนาดที่นิยมใช้กันมากค่ะลูกค้า สอง ขนาด สิบ นิ้ว ตัวเลขบนแก้มยางคืออะไรมาดูกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างขนาดยางที่ใช้กันยางขนาด แปด นิ้ว เช่น สิบแปดคูณแปดจุดห้าขีดแปด เลข สิบแปด คือเส้นผ่าศูนย์กลางของยาง ที่วัดจากยางบริเวณด้านบนถึงด้านล่างจะเท่ากับ สิบแปด นิ้ว เลข แปดจุดห้า คือความกว้างของหน้ายาง เลข แปด คือขนาดกระทะล้อ แปด นิ้ว หรือที่นิยมเรียกกันว่าขอบ แปด ค่ะลูกค้า ยางขนาด สิบ นิ้ว เช่น ตัวเลข สองศูนย์ห้าทับห้าศูนย์ขีดหนึ่งศูนย์ เลข สองศูนย์ห้า คือความกว้างของหน้ายาง สองศูนย์ห้า มิลลิเมตร เลข ห้าสิบ คือความสูงของแก้มยาง ห้าสิบ มิลลิเมตร เลข หนึ่งศูนย์ คือขนาดกระทะล้อ หรือเรียกกันว่าขอบ สิบ นั่นเองค่ะลูกค้าในส่วนของดอทยางคือวันเดือนปีที่ผลิตยางค่ะ สองแปดสองสี่ เลขสองตัวแรกคือสัปดาห์ที่ผลิต ส่วนเลขสองตัวหลังคือปีที่ผลิตยาง ตัวอย่างยางเส้นนี้ถูกผลิตในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองศูนย์สองสี่ นั่นเองค่ะลูกค้า ความหนาของยางจะประกอบไปด้วยยางสี่พายและหกพายค่ะลูกค้า ความหนาสี่พายคือความหนาของแผ่นยางสี่ชั้น ตัวเนี้ยจะเหมาะกับรถกอล์ฟขนาด สองถึงสี่ ที่นั่ง รับน้ำหนักได้ปริมาณที่จำกัดและเหมาะสมกับที่นั่ง ส่วนความหนาหกพายหรือความหนาของแผ่นยาง หก ชั้นค่ะ เหมาะกับ หกถึงแปด ที่นั่ง รถกอล์ฟที่เน้นบรรทุกคนจำนวนมาก เช่น ใช้งานในโรงแรม รับส่งลูกค้า เข้าที่พักโรงแรม หรือใช้งานในโครงการหมู่บ้าน รับส่งลูกค้าค่ะ หรือในโรงเรียนมหาวิทยาลัย ที่ต้องบรรทุกนักเรียนนักศึกษารอบละจำนวนมากๆค่ะลูกค้า อายุการใช้งานยางรถกอล์ฟเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงสาม ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ใช้งานด้วย ถ้ามีการใช้งานหนัก อายุการใช้งานก็จะลดหลั่นได้ตามลำดับค่ะ ปรึกษาปัญหาเรื่องยาง สนใจติดต่อได้ที่ The Grand Golf Car นะคะ